เดี๋ยวนะน้องหนึ่งสองสามแนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมหลานย่าโมววัฒนะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หมวทองอะคาเดมี่ครับ
อยู่ที่
ตัวเมืองโคราชครับ
อ๋ออยู่ที่โคราชแล้วแต่ก่อนนี้เราอยู่ที่
ใช่ครับ ววัฒนาครับ
อยู่ที่เออตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้ว
บุรีรัมย์ครับ ใช่ครับเพราะว่ามาเรียนมาเรียนมหาลัยครับที่ละ
มาอยู่ อ๋อ อ๋อมาเรียนที่นี่แล้วก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วนี้มาอยู่ที่ไฟต์ที่สองแล้วใช่ป่ะ
ใช่ไฟสองครับ
เออ แล้วมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมบ้างอยู่ที่นี่
ก็มีแสงทองน้อย ลุงชัยยอดพลพล
อ๋อก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
แล้วหกห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสามห้าสี่
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแมนยู เคยต่อยกันไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเข่งมาต่อยเขามาปะ
ใช่ครับ ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าบูดุดันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เหมือนไฟต์ที่แล้วครับ
อ่าเขาต่อยตามสไตล์เราเลยเนาะแล้ว
ครับนิ่งๆครับ
มีอะไรก็ค่อยแก้ไขเอา
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนี้ที่นี่เนาะวันนั้นต่อเจออะไรครับ
ครับ ต่อยกับซังกะลินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเข้ามา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดวันนี้มาต่อยร้อย
สิบครับ
ร้อยสิบเมื่อเช้าชั่งแล้วเป็นไงเกินอยู่เท่าไหร่
เกินสามจุดสามครับ
สามจุดสามเมื่อกี้ไปชั่งอีกรอบหนึ่งเหลือ
ครับ รอเหลืออยู่สองจุดเก้า
สองปอนด์สองจุดสองปอนด์กว่า
ครับผมแล้วก็ครับ
ไหวไหม
ไหว
อืมต้องเอานะ สู้ๆหน่อยพอดีมันมีฝนตกด้วยใช่ไหมมันเลยทำลำบากเออ
ฝนตกทั้งวันครับ
พี่เข้าใจ
แล้ว รู้ตัว
รู้ตัวกี่วัน
วันเดียวครับ
อ๋อ มาแทนด้วย
กำลังกินข้าวตอนเย็นเลยครับ
อ๋อ แล้วก็โทรไปก็มาเลย
ใช่ครับโทรไปแล้วก็ตอนเช้ามาก็ลดน้ำหนักลดน้ำหนักไม่ได้ครับฝนตก
อืมอ่า
ตอนเย็นก็ลดไม่ได้มาอีกครับ
อืมเพราะมันตกทั้งวัน
ก็ฝนตกทั้งวันครับ
อืมอืม
แรงด้วยครับ
ใช่ใช่แต่นี้
มันจะไม่มีแดดเลยครับ
อืม ก็เลยต้องมา
ก็ฝืน
แล้วยิ่งเมื่อวานก็ตกทั้งวันเหมือนกันอีกมีวันนี้นะที่มีเปิดให้ให้ได้วิ่งหน่อยนึงแต่ก็ลองทำให้เต็มที่
ทั้งวันเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม คิดว่าไหวนะ
ไหวครับ
อ่ะสู้ๆนะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโล
ก็สี่ห้าสี่ห้าโลได้
สี่สี่ห้าโลได้เนาะน้ำหนักไปปล่อยแล้วเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ให้สี่ครับ
อืมต่อเราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยเท่าไหร่ละตอนนี้
สองร้อยกว่าครับ
สองร้อยบวกเนาะอ่ะเราคนจังหวัด
ครับ คนจังหวัดนครราชสีมาครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่หน่อย
ก็ฝากชาวนครราชสีมาและชาวบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ้าว วันนี้คู่ที่สองช่องทู
ใช่ครับ
อ่าทำเต็มที่นะขอให้น้องโชคดีโอเค
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
อ่านได้ว่า
ครับ
เอาแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับแมนยูสิทธิ์จ้าอุ้มครับ
แมนยูวันนี้เจอกับหลานย่าโมนะเคยชกกันไหม
ครับ ไม่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
เราเมื่อวันเช้าเรามาเท่าไหร่
มาพอดีเลยครับ
พอดีคู่ต่อสู้นี่น่าจะเกินอยู่สามปอนด์นะ
ครับ
ร้อยเวทนี้เราเคยชกประจำไหมร้อยสิบเนี่ย
ไม่ครับ ขยับขึ้นมาครับ
แต่ชอบไหม
ยอมครับ มันเริ่มโตแล้วครับไม่
เออมันน่ะเริ่มโตวันโตคืนไม่ต้องคุมมาก
ครับ
ร้อยสิบเนี่ยต้องคุมต้องกี่โลได้สามกิโลได้ไหม
สามสี่โลครับ
ประมาณนั้นเราซ้อมอยู่ที่
ที่ค่ายพนมทองครับ
พนมทองนะกี่วันนะ
เออเยอะครับที่
เป็นเดือน
ครับเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะคู่ปั้มคู่ซ้อมกันหลายคนนะนี่
ครับ
รุ่นรุ่นเราเนี่ยนะ
ครับ
อ่าเราเป็นมวยเพศไหน
มวยเข่าครับ
แล้วคู่ต่อสู้อะ
มวยฝีมือครับ
มวยฝีมือ
ครับ
อ๋อเราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
แล้วดอดูบนเวทีครับ
ทุกรูปหมดทุกรูปแบบอ่ะเราสูง
ครับ ครับ สูงร้อยห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
น้ำหนักปล่อยห้าสี่ห้าห้าครับ
อายุ
อายุสิบแปดครับ
สามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ มีแพ้ยอดซากุระครับ
ล่าสุดที่แพ้ชนะ
แพ้แพ้ยอดซากุระแล้วก็ชนะสี่คนเลยครับ
อ๋อ ก็คือว่าชนะหนึ่งแพ้สองอะนะ ก็ถือว่ากลับมา
ครับ
อ่าร้อยแต่วันนี้ร้อยสิบนี่ถือว่าครั้งแรกอะนะ
ครับ
เอาละลองดูนะ เอาลูกหลานจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าบอกคอสุรินทร์นะเชียร์กันหน่อยวันนี้ครับคู่ที่สอง
ครับฝากเป็นแรงใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับวันนี้
โอเค ขอโชคดีน้องชาย ไปไปคู่สอง